ทักมาเนี่ยเขาอยากได้อะไร เขาอยากได้อะไร เขาอยากได้อะไร อยากได้อะไร อยากได้เงินเพราะกลัวอะไร กลัวเสียเงิน อยากได้เงินกลัวเสียเงินนะ เพราะฉะนั้นประโยคแรกไม่ว่าจะถามอะไรมาก็แล้วแต่ช่างมันไม่ต้องไปถูกฟังไม่ต้องไปตอบคำถาม ตั้งคำถามกลับไป นะ สมมติเขาถามมาว่าสนใจครับคุณตอบถามถามกลับไปเลย คุณนะสนใจระบบ นะ ขายสินค้าแบบไม่สต็อก แบบสมัครฟรีไม่เสียตังค์ใช่ไหมครับ ถามกลับไป ปิดประเด็นมัน นะคุณสนใจขายสินค้าออนไลน์แบบไม่สต็อกไม่ต้องลงทุนไม่เสียเงินเรียนรู้ฟรีผ่านระบบออนไลน์ใช่ไหมครับ คิดว่าเขาจะตอบว่าอะไร ใช่ครับนะ โอเค เช็คแป๊บหนึ่ง เข้าใจไหมครับประโยคแรกเลยคุณสนใจระบบขายสินค้าแบบไม่ต้องสต็อกส่งฟรีสอนฟรีเรียนรู้ออนไลน์แบบไม่เสียเงินค่าสมัครใช่ไหมครับมันจะตอบว่าครับสนใจ แล้วคุณก็ตอบว่าแป๊บหนึ่ง ขอเช็คโควต้าก่อน ขอเช็คคนลงทะเบียนก่อนว่าตอนนี้เต็มหรือเปล่าเพราะคนลงทะเบียนเข้ามาเยอะมากแป๊บนะคะรอแป๊บนะคะ เบรกมันหัวทิ่มไปก่อนนะ นะครับ หายไปแป๊บหนึ่งนะสามสิบวิหนึ่งนาทีแล้ว อ๋อตอนนี้เหลือประมาณสามสิบค่ะพอดีวันนี้ลงทะเบียนมายี่สิบนะครับแล้วตอนนี้เหลือคิวอยู่ประมาณอีกสามสิบแล้วก็แคปว่าคนทักมาเยอะส่งไปให้ นะจะรับไหมคะหรือจะสละสิทธิ์นะ จะตอบว่าคิดว่าเขาจะตอบว่าสละสิทธิ์ไหม ไม่มีทาง ไม่มีทางที่จะตอบว่า สละสิทธิ์เขาบอกสมัคร ถ้าเขาตอบว่าสมัครคุณก็ส่งลิงก์สมัครให้เขาเลยสมัครนะ นะรบกวนกรอกให้เสร็จภายในหนึ่งนาทีนะคะเพราะว่าคนอื่นรอคิวอยู่ รบกวนสมัครให้เสร็จภายในหนึ่งนาทีนะคะไม่งั้นเดี๋ยวคิวถัดไปรอนู่นนี่อะไรก็ว่าไปปิดประเด็นไป นะครับ เข้าใจไหมปิดประเด็นไปแล้วทีนี้ หลังจากนี้นะครับส่งคลิปถอนเงินไปปั๊บปั๊บปั๊บส่งไปนะ รายได้ถอนได้นะทุกวันจันทร์ นะเงินเข้าวันพุธ ถอนได้ทุกวันจันทร์เงินเข้าวันพุธนะ ถามเขาว่าเขามีธนาคารอะไรที่จะให้เงินเข้านะถ้าเป็นกสิกรเงินก็เข้าเร็วเป็นธนาคารอื่นเงินก็เข้าช้าก็บอกเข้าไป นะครับรายได้ขึ้นอยู่ที่ความสามารถของเรานะ เราแล้วเราโอเคสัปดาห์ละเท่าไหร่ ถามเขา นะ ทีนี้เขาก็บอกว่าอยากได้สัปดาห์ละสองสามพันนู่นนี่นั่นแล้วก็ถามเขากลับไปว่า อยากทำงานเลยไหม อยากทำงานเลยไหมอยากลุยเลยไหมอยากสร้างรายได้เลยไหม ถ้าเขาบอกว่าอยากส่งลิงก์ไปดูไลฟ์ให้จบ ส่งลิงก์ไปบอกอยากทำงานเลยไหมอ่ะดูไลฟ์นี้ให้จบนะแล้วก็จบเสร็จปุ๊บวางแผนการทำงานสอนฟรีเรียนรู้ฟรีจบแค่นี้เอง เราถามคำถามเขา อยากทำงานเลยไหมอยากสร้างรายได้เลยไหม นะ ถ้าเขาบอกว่าอยากดูไลน์นี้ให้จบเข้าใจเลย แค่นี้ ไม่ต้องเว่นเวอร์ไม่ต้องไปอธิบายไม่ต้องไปส่งข้อความปัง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 เสียเวลา สมัครปุ๊บเอาเข้าไปในกลุ่มก่อนนะพอคุณเอาเข้าไปในกลุ่มเรียบร้อยเนี่ยคุณก็จะเข้าไปเจอสังคมที่มีรายได้เยอะแยะมากมายนะครับทีนี้หน้าที่คุณสอนให้เขาดูแอป สอนให้เขาดูแอป แอปนะฮะ ตรงนี้เป็นรายได้ เขาจะตรงนี้เป็นรายได้ list point นะตรงนี้เป็นรายได้กดถอนนะถอนเงินตรงนี้ตรงนี้ใส่ข้อมูลตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้เข้าไปดูรายได้ชาวบ้านนะแคปลงไป ตรงรายได้ชาวบ้านเนี่ยถ้าคุณอยากจะเสือกไม่ต้องพูดเสือกถ้าคุณอยากจะดูรายได้ชาวบ้านอยากจะส่องชาวบ้านว่าแต่ละชาวบ้านรายได้เท่าไหร่เข้าไปดูตรงนี้นี่ตรงนี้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 เข้าไปดูเลยนะ ให้เขาไปส่องเองสอนวิธีการใช้แอปเขาเข้าไปดูนั่นนี่นั่น เขาก็จะมั่นใจว่าได้จริงนะเข้าไปดูรายได้แต่ละคนเท่าไหร่ ก็ติดกลับแล้ว เข้าใจยัง ถ้าเป็นคนที่เราทักหาก็ถามว่าเขาถามเขามีแอปสร้างรายได้ยัง มันก็จะงง แอปสร้างรายได้ยังไงเอ้าเขาทำกันไปถึงไหนแล้วแอปสร้างรายได้นี่มาเดี๋ยวจะบอกอ่ะโหลดก่อนปุ๊บปุ๊บดึงเข้าไปในกลุ่มก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวแอปมาเนี่ย เดี๋ยวจะง่ายทักไปเลย มีแอปสร้างรายได้ยังงง